เปิดขายตั้งแต่ปี 2521 พอดีเขาเจ้าของเดิมเขาขายโรงจำนำไปแล้วก็ ผมก็เลยต้องย้ายมาอยู่ตรงนี้ชั่วคราวก่อน ผมใช้เนื้อวันหนึ่ง20 โล ตอนนี้นะ แต่ร่างกายผมไม่อำนวยแล้วผมก็เหนื่อยแล้วผมไม่ทำเยอะแล้ว แล้วที่ทำอยู่ทุกวันนี้เพราะว่า
เลยให้มาอีก
สมนาคุณลูกค้าผมที่มาอุดหนุนผม 40 กว่าปีอ่ะ
คลิปนี้เดินเอียงออนทัวร์เราอยู่กันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อเจ้าเด็ดย่านสะพานควายครับ ร้านจะมีชื่อว่าร้านเฮียเปี๊ยกก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับ
สาวน้อยลงไปอยู่ในถ้วยแล้ว
ขายทั้งเนื้อตุ๋นเนื้อสดลูกชิ้นครับ ต้องบอกว่าร้านเฮียเปี๊ยกนี่เปิดขายมานานมากกว่า
ไม่เอาผักหอม
40 ปีแล้วครับ ตัวร้านเองก็จะอยู่ช่วงพหลโยธินซอย 13 นะครับ เข้าซอยมาขวามือสัก 15 เมตรได้ก็จะเจอร้านเฮียอยู่ขวามือครับ ตัวร้านเองก็จะเปิดกันช่วงประมาณ 9 โมงครับ ส่วนเวลาปิดก็จะไม่แน่นอนนะครับก็จะขายจนกว่าของจะหมดครับ
เลยบอกเนี่ยลูกเนื้อมีเดียมโอเค ให้มี
หรือไม่งั้นก็ไม่เกิน
ไลน์ให้
บ่าย 3 โมงเย็นครับ ก่อนไปรับชมคลิปยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆคลิปใหม่ๆของทางช่องเดินเอียงออนทัวร์ยัมมี่ครับ
เขาบอกลุงใจเย็นๆเดี๋ยวผมไลน์แป๊บเดียว นี่เกาเหลาน้ำตก ครับเมื่อก่อนอยู่แยกสะพานควายตรงก่อนจากเนี้ย พหลโยธินขาออกก่อนจะเลี้ยวซ้ายเข้าปฏิพัฒน์อ่ะ
ครับ
อยู่หัวมุมนั่นแหละอยู่ข้างโรงจำนำขายตั้งแต่ปี 2521
อ๋อ
ครั้งแรกเลย 2521 เปิดขายครั้งแรกเลย
ครับ
จะไปไม่ถึงเธอนะ เพราะมันจะหมดก่อน
ตรงนั้นราคาถ้วยละ6 บาทเอง ตรงนั้นนะก่อนนู้นนะถ้วยละ6 บาทเอง พิเศษเพิ่งจะ10 บาทแล้วพิเศษสุดๆก็12 บาทเอง เมื่อก่อนเนี่ยเนาะ
ครับ
ธรรมดาก็6 บาท แล้วพิเศษขึ้นมาก็10 บาทแล้วพิเศษจริงๆก็12 บาทเมื่อก่อนเนาะ
ครับ
เมื่อก่อน ช่วงนั้นสุดยอดเลยสะพานควายนี่คนเยอะมาก คนเยอะมากตาต้ามีตาต้ามี อะไรอ่ะ
มีผับดังๆหลายร้านเนาะ
มีผับดังๆหลายร้านสุทธิสารทั้งซอย ผมขายช่วงนั้นขายตั้งแต่5 โมงเย็น5 โมงเย็นผมก็เลิกประมาณสักตีหนึ่งตีสอง
อ๋อ พอดีคนออกจากผับเนาะมากิน
พอดีคนออกจากผับจากบาร์อะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นตาต้ายังอยู่นะ
ครับ
โอ้ตอนนั้นสะพานควายสุดยอด คนเยอะมาก สะพานควายนี่เป็นแหล่งเลยแหละเป็นแหล่งของคนกลางคืนเลยเมื่อก่อนนะสะพานควายมันมีอะไรตรงที่เขา เมื่อก่อนมีโรงหนังนิวยอร์กไงเคยจำเป๋อกไก่ได้ไหมเล่า
ครับ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ ตั้งแต่รุ่นก่อนนู้นนะแต่ผมมาอยู่ก่อนหน้านั้นแหละ ก็มีลูกชิ้นเนื้อสดเนื้อเปื่อย
มาเฉยๆไม่ต้องซื้อมาก็ได้
3 อย่าง
เป็นไร
เส้นเล็กลูกชิ้นเนื้อสดเนื้อเปื่อยตอนนี้ผมกำลังหั่น เนื้อเปื่อยลงหม้ออยู่เพราะผมจะรีบให้ทัน9 โมงไง เวลาตั้งอ่ะผมตั้งให้ได้9 โมงเลยนะเพราะลูกค้าจะมาเร็ว แต่ว่าเวลาเลิกช่วงนี้มันบอกไม่ได้แล้วเพราะลูกค้าเยอะ บางทีบางหลายวันเนี้ยเที่ยงครึ่งก็หมดละ ผมใช้เนื้อวันหนึ่ง20 โล ตอนนี้นะแต่ร่างกายผมไม่อำนวยแล้วผมก็เหนื่อยแล้วผมไม่ทำเยอะแล้ว แล้วที่ทำอยู่ทุกวันนี้เพราะว่า
เลยให้มาอีก
สมนาคุณลูกค้าผมที่มาอุดหนุนผม40 กว่าปีอ่ะ พออยู่ตรงนี้เราพอทำได้พอดีจังหวะเฮียเขาช่วยผม ให้ผมขายไปก่อนไม่งั้นผมก็หาที่ลงไม่ได้เหมือนกัน ตอนแรกกล่าวว่าถ้าลงไม่ได้ผมก็ไปตั้งหลักแต่งต่างจังหวัดแล้วใช่ไหม พอดี เฮียเขาช่วยก็เลยโอเค
ขอกระดาษเขา
เนื้อ เนี่ยมันมาหลายส่วนของวัวนะ มันไม่ใช่วัวตัวเดียวฉะนั้นมันบางส่วนมันก็เป็นวัวอ่อนบ้างวัวแก่บ้างเราก็ต้องเวลาเราต้มลงไปในหม้อเนี่ย เราก็ต้องคอยดูว่าชิ้นไหนมันนิ่มเร็ว ถ้าชิ้นไหนนิ่มเร็วก็แสดงว่าเป็นวัวอ่อน มันจะต้องเอาขึ้นเร็วถ้าเอาขึ้นช้าเนี่ย มันจะเละมันจะหั่นไม่ได้เนื้อ มันอยู่ที่ตรงนี้เหมือนกันแต่ถ้าเป็นวัวที่มีอายุหน่อยมันก็จะช้านิดนึง แต่เนื้อนี่ผมไม่ได้เน้นผมเน้นตรงที่ว่าให้มันนิ่มเท่านั้นเองผมไม่ได้เน้นว่า เป็นส่วนใดส่วนหนึ่งของวัว
ครับ
ผมขอให้เป็นเนื้อตุ๋นแล้วกัน เนื้อตุ๋นซึ่งสมัยก่อนเขาเรียกเนื้อเปื่อยเนาะ แต่คนสมัยใหม่นี่เขาเรียกเนื้อตุ๋น
ก็
ผมใช้เนื้อวันหนึ่ง10วันหนึ่ง20 โลเฮีย
โอ้20 โลนะฮะ
วันหนึ่ง20 โลพอละพอประมาณ
ก็ขายหมดแค่ไหนก็แค่นั้นเนาะ
ประมาณนั้นแหละผมอั้นแค่20 โลเองผมร่างกายผมไปไม่ไหวแล้ว
ก็จะมีเนื้อตุ๋นเนื้อสด
เนื้อตุ๋นเนื้อสดแล้วก็ลูกชิ้นมีอยู่ 3 อย่างเอง
ลูกชิ้น สามอย่าง
ใช่ผมใช้3 อย่างเองแล้วก็
เส้นของลุงนี่พิเศษ
เส้นจันทร์
เป็นยังไงครับลุง
เส้นจันทร์ก็เส้นที่เขาทำผัดไทยไง
อ๋อ
ที่เขาเรียกเส้นที่ถ้าไปจังหวัดจันทบุรีจะรู้เลยว่าเส้นจันทร์เป็นยังไง ก็ผมไปได้ตรงนั้นมาแหละ
ครับ
ผมไปกินแล้วผมชอบไง
อืม
มัน ไม่ติดกันดี มันไม่กอดกันเป็นก้อน
อ๋อ
ในกรุงเทพมันหาไม่ได้ไง
ครับ
ผมก็เลยเอาเส้นอื่นมาทำเหมือนเป็นเส้นจันทร์เลย แล้วผมก็เรียกว่าเส้นจันทร์ รสชาติเดียวกันเลยมีเทคนิคอยู่นิดเดียวอะ
อืม
เทคนิค อยู่นิดเดียวก่อนทำเนี่ยจะทำยังไง ให้มันนุ่ม ทีนี้ก่อนจะทำให้มันนุ่มเนี่ยเราก็ต้องมาดูแล้วว่าทำยังไง เส้นจากแข็งมันนุ่มได้ว่าผมไม่ได้คิดอะไรมากผมถือว่านี่คือเป็นการสมนาคุณลูกค้าไปเพราะว่าบอกแล้วว่าลูกค้าทุกคนน่ะเป็นคนที่มีบุญคุณกับผมทุกครั้งนั้นแหละ ตั้งแต่กินกันมาตั้งแต่ผม ยังเริ่มทำจนกระทั่งป่านนี้ก็ยังเกาะติดกัน สถานการณ์กันอยู่ตลอดเพียงแต่เมื่อก่อนนี่มันไม่มีสื่อไม่มีอะไรผมก็ทำของผมเรื่อยๆออกมาเดี๋ยวทำได้ยกเว้นคณะอย่างเดียว
คนชอบคะน้าเยอะนะ
ผมว่าผมไฮไลท์นะที่เนี่ย
อืม
คะน้า
ใช่จะเคยเห็นแต่ผักบุ้งหรือไม่งั้นก็
ผักบุ้งก็อย่างอื่นไป
เขาเรียกอะไรนะ
น้ำตกด้วยนะเนี่ย
ครับ
โอเค ใส่ทุกอย่างถุงนี้ถุงละ80อ่ะเสร็จแล้วขั้นตอนแรกนี่ อย่าไปคิดอะไรเยอะ ของแพงเราก็สู้ เราอยู่เพื่อลูกค้าของเราอย่างเดียว ก็ผมบอกไง ขายให้คนคิดถึงจาก ขายให้คนรักจากให้คนคิดถึงเอาพอแล้ว
<laughs> อีสโลแกนเลยครับ นี่เราก็มาลองชิมก๋วยเตี๋ยวของเฮียเปี๊ยกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเอ็นนะครับ เดี๋ยวลองชิมเอ็นก่อน ยังไม่ปรุงนะครับ เอ็นเฮียนุ่มมากครับ ไม่แข็งนะครับ แบบนุ่มๆเลยกินแบบลื่นๆเลยครับ
เดี๋ยวนั่งก่อนเลย
ลองมาชิมไอ้ตัวนี้นะ
มีอะไรนั่งถามได้นั่งก่อน
ตัวนี้น่าจะเป็นเนื้อนะครับ
ได้กินข้าวบ้างไหมกินข้าวโคข้าวผัดอะไร
ชิมเนื้อนะครับ
ข้าวโคข้าวผัดมีข้างร้าน
ก็ ตัวเนื้อก็เป็นมีความนุ่มเหมือนกันครับ แบบ ลื่นเลย มีความนุ่มมากนะครับ เนื้อ ได้กลิ่นเนื้ออ่อนๆนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้กลิ่นเหม็นคาวอะไรนะไม่ได้กลิ่นคาวเนื้อกลิ่นอะไรเลยนะครับ มีแบบเครื่องเทศนิดๆกับกลิ่นเนื้ออ่อนๆครับ
เออ
อร่อยมากครับ
ไม่ลูกค้าบางครั้งไม่ง่ายๆเลย บางทีงี่เง่าแล้วหงุดหงิดไง
มีขอน้ำซุปมาด้วย
จริงๆนะเฮีย
อันนี้ผมสั่งเป็น
ก็ทำให้ผมหงุดหงิดแล้วทำให้อยากได้ไง
เส้นเล็กแห้งนะครับ
จริงนะเฮีย
ก็เป็นเส้นจันทร์นะครับ
เออใช่ไหมล่ะเฮีย
ตัวเส้นเล็กเองก็จะทีเด็ดมากครับของร้านเฮีย
ผมไม่ใช่ว่าผมอยากได้ตังค์ผมอยากได้
นี่ก็จะใส่กระเทียมเจียวด้วยหอมๆนะครับ ตัวเส้นเล็กนะครับ
พูดตรงๆไม่เป็นไรเฮียผมนั่งคุยกัน นั่งคุยกัน
นี่ร้านก็ <laughs> ผมก็คนสุดท้ายแล้วของใกล้หมดแล้วนะครับ นี่มาชิมกันคนสุดท้ายเลยเส้นเล็กนะครับ
อันตรายละเฮียมีอะไรถามได้นะครับ
เส้นนุ่มมากครับ เส้นนุ่มเนื้อนุ่มครับ เข้ากันมาก
น้ำแข็งหน่อย ครับผม เนี่ยข้างในโต๊ะมีอะไรมาห้องน้ำ
แล้วผมใส่เครื่องปรุงหน่อยหนึ่ง ชอบเผ็ดก็ ใส่เผ็ดหน่อยครับ ตัวเนื้อกับเส้นนี่มีความรู้สึกว่าตัวเนื้อนี่หวานอยู่แล้วนะครับผมก็ไม่ค่อยได้ใส่ใส่เปรี้ยวไว้หน่อยนึง ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 11:30 นนะครับ คนก็เริ่มทยอยมากันแล้วนะฮะ ร้านลุงก็ช่วงประมาณสัก 11 โมงถึงบ่ายโมงนี้จะขายดีมากนะ
โอเค
คนจะมาแน่นร้านเลย
เดี๋ยวหลังเลือดชโลมดินเลย
ร้านลุงก็จะเปิด 9 โมงนะครับ เวลาเลิกก็อยู่ที่
ถ้วยก่อนนะ
ของหมดนะครับ ก็มาชิมกันได้นะครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อลุงเปี๊ยกนะครับก็อยู่ที่พหลโยธินซอย 13 นะครับเข้ามาสัก 10 กว่าเมตรได้นะครับอยู่ขวามือ
ถ้วยเดียวสองถ้วย สองนะตะกี้นี้นะ
ก็จะเจอร้านเฮียเปี๊ยกนะก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับ
โอเค
ก็ถือว่าเป็นอีกร้านนึงนะครับ ที่เป็นตำนานย่านสะพานควายนะครับก๋วยเตี๋ยวเนื้อครับ
นี่เห็นเปล่าแห้ง
ขายมา 40 กว่าปีได้นะครับ
นี่คือสไตล์ของแห้ง
ยังไงก็
ใส่นี่หน่อย
ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่องเดินเอียงออนทัวร์ยัมมี่ด้วยนะครับ